ศูนย์ถึงร้อยโหมดแรกนะครับผมเป็นโหมด normal นะครับสามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง โหมดที่2นะครับโหมดสปอร์ตนะครับผมกดได้โหมดเลือกโหมดสปอร์ตนะครับ3 2 1 3 2 1สามสองหนึ่ง